ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่จากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับมุมมองของตัวผมเองนะครับที่เล่นเกมอ่า Seven Knights Re:BIRTH เนี่ยมาแล้วประมาณ ยี่สิบ วันใช่ไหมอ่าแล้วก็ ในมุมมองของสุลต่านอย่างเช่นคุณเดียโบที่เขาเล่นมาแล้วเขารู้สึกอะไรเกี่ยวกับเกมนี้บ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ได้กะว่าจะมาสร้างดราม่าหรือว่ามาทำให้เกมเสื่อมเสียนะครับ อันนี้มาพูดในมุมมองของตัวเราเอง ว่าเล่นเกมมาแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ วันเกือบหนึ่งเดือนเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้นะครับ เกมมันมีปัญหาอะไรบ้าง คือต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยผมนั่งคุยกับคุณเดียโบแล้ว คือเกมมันยังไม่สมบูรณ์เว้ยเออบอกเลยว่าเหตุผลหลักๆที่เขาไม่ยอมเปิด global เนี่ย ผมนั่งคุยกับคุณเดียโบแล้ว คิดว่ามันทำถูกแล้ว เพราะว่าบั๊กหรือว่าระบบต่างๆนานาเนี่ย มันออกแบบมาให้เหมือนภาคแรกเลย ซึ่งมันเทียบกับเกมปัจจุบันไม่ได้จริงๆ เออ ไม่ได้จริงๆเลยนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันออกแบบมาให้แบบเล่นไปแล้วมันตันน่ะ อย่างเช่นถ้าในมุมมองของสุลต่านเนี่ย คือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเล่นมาแล้วประมาณ ยี่สิบ วัน อาจจะผ่าน raid boss ชั้น แปด ชั้น เก้า หรือเพิ่งถึงชั้น สิบ ใช่ไหมครับ แต่ ไอ ดี ของคุณเดียโบเนี่ย สอง วัน ฟาร์มมังกร ฟาร์มวัว ฟาร์มไฮด้าชั้น สิบ ได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ end game ของสายสุลต่านเลยที่เขาเติมเงินไปแล้วประมาณล้านกว่าบาทของ ไอ ดี เนี้ย คือมุ่งเน้นไปที่ Arena Arena เนี่ยเพิ่งปลดล็อกสงครามตัวเนี้ยก็คือเล่นแบบ อ่าสองทีมนะครับ การจัดทีมเนี่ยจะมีแบบ สอง ทีมซึ่งเพิ่งอัปเดตเข้ามาอ่าแล้วก็ Arena แบบธรรมดาเนี่ยนะครับอัปเดตมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว อาจจะเหลือเซนาครับที่น่าจะอัปเดตมาในเดือนสิงหามั้งประมาณนั้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าปัญหาหลักเลยคือตัวเกมของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เราเล่นฟาร์ม เพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมน้อย หรือว่าคนที่แบบเล่นมาแล้วกะว่าจะรอเติม global เนี่ยเขาก็เล่นแบบธรรมดาใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่งด่านผ่านด่าน สิบห้า เพิ่งลงด่านฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสนุกในการฟาร์มอยู่ แต่ถ้าในมุมมองของตัวผมเองที่เล่น ไอ ดี ของคุณเดียโบเนี่ยมันฟาร์มหมดตั้งแต่แบบประมาณ สามสี่ วันแรกแล้วอะไต่หงไต่หออย่างเงี้ยเอาตรงๆนะ คือมันก็ขึ้นมาประมาณด่านชั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วแหละ ถามว่าไปต่อได้ไหม คือมันผ่านอยู่แล้ว แต่แค่มันขี้เกียจครับ เออ มันทำทีมตีนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันได้ตัวละคร อ่า ตัวของอดีต เจ็ดเค มาแล้ว หนึ่ง ตัวไง ถ้าผ่านอีกก็จะได้อีก หนึ่ง ตัวใช่ไหม ซึ่งคอนเทนต์อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ผ่านเลยก็คือไต่หอนี่แหละ เดี๋ยวจะหาเวลามา live stream สดไต่หอให้ดูอยู่นะครับ แล้วก็หลักๆคือผ่านด่าน Nightmare ไปจนถึงด่านประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เพื่อฟาร์มแหวน หก ดาวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออีกหนึ่งคอนเทนต์ แต่คราวเนี้ยถ้ามันตันหมดแล้วอะ หลักๆเลยตัวเกมจะเอาทุกอย่างมาลงกับ Arena ซึ่งเพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยได้เข้าถึงแบบ Arena เพราะว่า ไอ ดี เนี้ยมันตันแล้ว มันลงแค่ Arena เลยต่อวันประมาณแบบ สองร้อยสามร้อย ครั้งอะ แล้วปัญหาของ Arena คือมันบั๊ก มันบั๊กไม่เท่าไหร่ มันบั๊กโคตรเยอะ มันแบบบั๊กเหี้ยๆเล่นแล้วแบบน่ารำคาญ แล้วปัญหาหนึ่งของตัวเกมเลยคือมันไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะออก skill แบบไหนอ่ะเอาง่ายๆคือถ้าสมมุติเราไปดูในการต่อสู้นะครับ ถ้าเป็นภาคแรกเนี่ย มันจะคำนึงจากค่าจุดอ่อนใช่ไหมจุดอ่อนตัวไหนเยอะก็จะออกไปก่อน แต่ในภาค Re:BIRTH เนี่ย มันจะมีการตั้ง skill ไว้สาม skill อ่าหนึ่งสองแล้วก็สามใช่ไหมตัวไหนตั้ง skill ไว้แล้วก็จะออกตามนั้นแล้วก็การต่อสู้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะก็คือ สลับกันตีสองครั้งแล้วใช้ skill แล้วก็จะสลับกันเพราะว่าถ้าสมมติ speed เร็วก่อนห้าตัวออกก่อนห้าตัวเลยก็คืออีกฝ่ายก็คงไม่ได้ตีใช่ไหมระบบรอบนี้ผมมองว่าโอเคอยู่ก็คือผัดกันตีแล้วก็สีไหนอ่าสีแดงอีกฝ่ายใช้ skill สีฟ้าเราใช้ skill ประมาณนี้อ่าแต่ว่าคราวเนี้ยที่มันเป็นปัญหาเลยคือถ้าเราตั้ง skill ไว้แล้วครับแล้วเราโดนขัดอย่างเช่นติด stun ติดช็อตไฟฟ้าติดแข็งติดน้ำแข็งติดหินอะไรก็ตามเนี่ยถึงเราจะล้างโดยการใช้ยกโล่ลูดี้หรือว่าการแบบ เอ่อล้างโดยการใช้ skill ของยูชินหรือว่าต่างๆนานาเนี่ยล้างโดยใช้เอสใช่ไหมพอล้างแล้วมันหาย stun แต่ว่า skill มันจะไม่ได้เป็นตามที่เราตั้งแล้วอย่างเช่นสมมุติอีกฝ่ายโดนตัวของไอรีนเราช็อตเปี้ยงใช่ไหมจากตอนแรกที่เทโอตั้ง skill ไว้ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยเทโอติด stun มันยกเลิกเลย แล้วพอมันโดนยกเลิกเนี่ยการที่มันจะใช้ skill ต่อเนื่องเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันวัดดวงดวงจริงๆอ่ะเออดวงมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่าจุดอ่อนเกมนี้ไม่มีผล ค่าจุดอ่อนปัจจุบันเนี่ยคือถ้าติดจุดอ่อน damage ที่สร้างขึ้นจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทนเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าจุดอ่อนปัจจุบันไม่มีผลเพราะฉะนั้นมันต้องหาวิธีแก้ที่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครที่เราต้องการให้ใช้ skill อะออกเพราะว่าบางทีเฮ้ยเราจะใช้ skill ปิดจบอ่ะแม่งไปตีเดี่ยวไปกด heal ไป buff หรือว่าบางทีเราต้องการให้ใช้ skill หมู่ อ่ะเสือไปตีเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออมันค่อนข้างมั่วเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยใน arena คือเอาตรงๆนะทุกอย่างของ Seven Knights เนี่ยดีหมดเลยยกเว้น arena เพราะว่า skill มั่วมาก skill มั่วมากๆเลยครับแบบเราไม่สามารถกำหนดอะไรได้คือถ้าใครมาดูแบบ live stream หลายๆรอบเนี่ยจะรู้เลยว่าเชี่ยแต่ละตาแม่งไม่เหมือนกันดวงดีก็ชนะไปดวงเหี้ยก็แล้วเลยบางตานี่คือเริ่มมาหนึ่ง turn สอง turn นี่คืออีกฝ่ายตายแล้วสามตัวบาง turn นี่คือเราโดน stun สี่ตัว อีกรอบหนึ่งกูโดน stun อีกห้าตัวเฮ้ยอีกรอบหนึ่งกูโดน stun อีกคือมึงแบบไม่ได้ออกอะไรเลยบางทีก็แบบงงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันอะไรของมันวะเนี่ยคือดวงมันมีผล มากพอสมควรในเกมนี้แบบจริงๆเลยเมื่อเทียบกับเกมที่จะเปิดใหม่ในวันที่ห้ามิถุนายนไอตัวของ Ethereal Restart อย่างเงี้ยตอนแรกผมไม่ได้กะจะเล่นมันเลยนะแบบมันรู้สึกว่าเบื่อเบื่อตัวของ Seven Knights แล้วก็คุณเดโบบอกว่าเฮ้ยมันจะมีอีกเกมนึงเปิดนะครับเออผมคิดว่าผมจะแบบ อ่าเติมเปิดกาชาอยู่อะไรประมาณนี้ แล้วผมก็เลยไปดูระบบมัน ซึ่งระบบของ Ethereal Restart เนี่ย มานั่งดูๆแล้วอ่ะ มันเหมือน Seven Knights หมดเลย เอาตรงๆ เริ่มต้นมาผ่านด่าน พยายามไปฟาร์มบอสให้ได้ อ่า พยายามไปฟาร์มบอสระดับยากขั้นหนึ่งก็คือจะมีโอกาสได้ของสีทองใช่ไหม อ่า แล้วเราก็ฟาร์มเพื่อรีหา status ที่เป็นพวกอัตราคริ speed บวกพลังป้องกัน ซึ่ง แล้วเราก็วนฟาร์มอย่างนี้เว้ย วนฟาร์มอย่างนี้ สุดท้าย end game ของมันคืออะไร พี วี พี พี วี พี ของ Ethereal เนี่ยจะมีตัวของ พี วี พี ที่เป็นเหมือน Arena ของ Seven Knights เลยปัจจุบันคือสามารถตั้งทีมตั้งรับ แล้วพอเราต่อสู้อ่ะ มันจะไปเจอกับ เอ ไอ ของทีมตั้งรับอีกฝ่าย และจะมีอีกอันหนึ่งคือ พี วี พี Real Time ที่จะเป็นในส่วนตัวของ อาร์ ที เอ อ่ะ มีแบนตัวละคร เจอผู้เล่นแบบ Real Time เลย แล้วกลายเป็นว่ามันสามารถกด skill ต่อสู้กันได้อ่ะ ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย เกมนั้นเนี่ย และและไอตัว Ethereal นี่คือมีทีมถึก มีทีม speed แม่งแบบไอ้เหี้ยมันคือ ในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันสมบูรณ์แล้ว เพราะว่า Ethereal Restart มันทดสอบ ซี บี ที มาแล้วประมาณ สาม รอบมั้ง นะครับ แล้วก็จะเปิด ห้า มิถุนายนนี้ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเลยเว้ย เพิ่งมานั่งดู YouTube คนอื่น เออว่ะเกมแม่งน่าสนใจ น่าเล่นว่ะ หลักๆเลยถ้าเขาจะเปิด global จริงๆสำหรับ Seven Knights Re:BIRTH นะ ระบบ Arena หรือว่าการตั้งค่า skill เนี่ย ต้องให้ status ไหน status หนึ่งที่จะแบบทำให้เราออก skill บ่อยกว่าตัวอื่นหน่อย ไม่ใช่แม่งดวงเหี้ยๆ ผมบอกเลยว่า Arena นี่คือ ถ้าเราตั้งค่า skill หนึ่ง สอง สาม แล้วใช่ไหมครับ ตัวที่ สี่ จะเป็นตัว buff หรือไม่ก็ heal อันนี้คือของตายตัวเลย เออ ถ้าเรา skill หนึ่ง skill สอง skill สาม แล้ว ตัวที่ สี่ ไม่ buff ก็ heal ถ้าเราใส่ตัว heal ไป สอง ตัวมันจะ heal ถ้าเรามีตัว buff มันจะ buff damage ลองดูได้ครับ ลงมาจนรู้แล้ว เออ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยระบบ Arena เนี่ย ไม่ต้องนับถึงเรื่อง bug นะ แก้ให้ status บาง status อะหรือไม่ก็เอา status จุดอ่อนเหมือนเดิมอะ จุดอ่อนปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันคือถ้าติดจุดอ่อนจะสร้าง damage แรงเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ อาจจะเอาให้จุดอ่อนมีโอกาสใช้ skill บ่อยกว่าตัวอื่นเข้ามาก็ได้นะ ปัจจุบันคือมันไม่มีเลย เพราะฉะนั้นระบบของเขาเนี่ย ออกแบบมาผมมองว่ามันยังเป็นเกมที่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำแค่เปิดในเกาหลีเพื่อเล่นทดสอบจริงๆ เพราะฉะนั้นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยคือเซิร์ฟหนูลองยาจริงๆนะ เออ อย่างเช่นตัวของ status อัตราบล็อกอย่างเงี้ย ถ้าบล็อกคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงคุณก็บล็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วถ้าอีกฝ่ายตีติด critical มันจะลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเปลี่ยน damage นั้นเป็น damage สีขาว ถ้าคริคุณ หนึ่งร้อย คุณก็จะตีติดคริหนึ่งร้อย แน่นอน ถ้าเราคริร้อยเขาบล็อกร้อย ยังไงก็ติดคริแต่จะเป็น damage สีขาว เขาก็ติดบล็อกเหมือนกัน อะไรประมาณนั้น เออ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าระบบหลาย ๆ ระบบมันคือ มันยังไม่ได้เอามาหักล้างอ่ะใคร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดแน่นอน เออ อะไรประมาณนั้น เออ ยกเว้นตัวของเข้าเป้ากับต้านทาน อันนี้เอามาหักล้างกันหน่อย อ่า แล้วก็เดทคือยังไงก็อัตราตามที่เขาเขียนไว้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นใส่เซต อ่า เข้าเป้า สี่ ชิ้น ก็คือจะเพิ่มโอกาสติดสถานะครั้งนั้นเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวนี้เป็น สามสิบห้า ก็จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น แต่มันก็เอามาลดกับต้านทานอยู่ดี เพราะฉะนั้นหลายๆ status หลายๆระบบเนี่ย ผมมองว่า ปรับปรุงอีกเยอะครับ เผลอๆเซิร์ฟ global คือกันยายนอีก สาม เดือนแน่นอน การันตีไม่มีเปิดเร็วกว่านี้แน่นอน เพราะว่าไอ arena นี่ยังติด bug ไม่หายเลย เพราะฉะนั้นผมกับคุณเดียโบนั่งเล่นมาแล้วมันมันรู้สึกเบื่อตัว arena เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ไอ ดี นี้เติมไปล้านกว่าบาทใช่ไหมครับ มันตันตั้งแต่แบบ ห้าหก วันแรกอะ่ะ แล้วมันก็นั่งเล่นแต่ arena จนแบบ รู้สึกว่าคอนเทนต์ arena มันไม่ไหว แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่เล่นสายฟรีหรือว่าเติมแบบระดับกลางอย่างเงี้ย น่าจะสนุกกับการฟาร์มของแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าอันนี้แล้วแต่มุมมอง ผมเล่น ไอ ดี นี้มาผมก็เบื่อเหมือนกัน เพราะมันตันหมดแล้วไงใช่ไหม แต่ว่าถ้าผม คิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำคอนเทนต์สายฟรีดีไหมอีกหนึ่ง ไอ ดี ก็คือนั่งเล่นฟาร์มเหมือนกัน แต่เดี๋ยวหลักๆคือเดี๋ยวมาฟาร์มเพชรให้ ไอ ดี คุณเดียโบ แล้วก็เดี๋ยวมาฟาร์มแหวนให้นะครับ หลักๆก็คือมันจะตันประมาณนี้ อันนี้เป็นในมุมมองของ ไอ ดี นี้แล้วก็ คือคนที่มันตันแล้วอ่ะ คนที่อาจจะยังไม่ตันอาจจะยังสนุกอยู่ อันนี้ก็คือต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ เชื่อเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งผ่านบอสชั้นสิบเพิ่งผ่านตัวของด่านระดับ สิบห้า มาเพิ่งตีด่านฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ย มันยังสามารถพัฒนาตัวได้อีกเยอะเนาะ แต่ว่า ไอ ดี คุณเดียโบเนี่ย มึงดูตัวดิ ไอ้เหี้ย มึงดูแดงเป็นเผือดแล้วอะมันไม่รู้จะตันยังไงแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพอคนที่มันตันหมดแล้วอะมันก็เลยเบื่อกับการลง arena อย่างเช่น Ethereal Restart อย่างเงี้ย ผมเชื่อเลยว่าคอนเทนต์ End Game คือ arena อยู่ดี เออ หลักๆเริ่มต้นมาพยายามผ่านด่าน ตีบอสให้ได้ ฟาร์มของให้ได้ รี status option หาสัตว์เลี้ยงความเร็วเพื่อไปลง arena เออ เพราะว่าไอตัว Ethereal มันจะมีจัดแข่ง e-sport ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกได้ว่าเดี๋ยววันที่ห้าไปเจอกันกับอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าคุณเดโบจะเติมเยอะหรือเปล่า แต่ว่าผมคิดว่า ผมห้ามไว้แล้วแหละนะครับ ตอนแรกแกบอกว่าจะเติมสัก สามแสน บาท ผมบอกว่าเอ้ยเฮียแพงไป แพงไป เออ ค่อยๆเติมก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้การเล่นจริงๆ คือ Seven Knights อ่ะมาบ่นนะ แต่ยังเล่นเป็นเกมหลักเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอีกเกมนึงกะว่าไม่ได้เล่นไง ถ้ามันสนุกค่อยเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับ Ethereal Restart เนาะ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่ามาบ่นในส่วนตัวของ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี สุลต่านที่แบบเล่นตันแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเกมมันมีปัญหาอะไรมาก แบบมีปัญหาอะไรบ้าง หลักๆเลยคือ arena แต่ว่าเรื่องของ raid boss เนี่ยผมมองว่าดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาทำให้เราสามารถจัด skill ได้สิบครั้ง อย่างเช่นถ้าเราเข้าไปตีอย่างเงี้ย อ่ะเราไปกดต่อสู้ซ้ำใช่ไหมเราไปตัวของจัดลำดับ skill เนี่ยเราสามารถจัด skill ได้สิบครั้งแต่ว่าหลักๆเราก็จัดตามที่เราแบบเล่นนั่นแหละนะครับนะมันจะจัดเนี่ยเห็นไหม อ่ะ แบบสิบอันก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ก็เล่นแค่ประมาณเริ่มต้นมา buff พินใช่ไหมอ่ะเซอินไอตัวของอ่ะลาเชลเนี่ยอ่าลดเกราะเพิ่ม damage แล้วก็เซอินฟันนอกนั้นก็แล้วแต่ดวงมันจะทำเอาเออเพราะฉะนั้นหลักๆคือตอนนี้ผมมองว่าเรื่องบอสเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาอย่างเดียวคือ พี วี พี เพราะว่าถ้าสมมติคนที่มันตันทุกอย่างแล้วสมมติเพื่อนๆเล่นไปหนึ่งปีสองปีสามปีอ่ะ เพื่อนๆอาจจะมาเจอปัญหาเดียวกันคือตันทุกอย่างแต่ว่า พี พี มันเน่าไงเออเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีสายเติมก็คือไม่มีปัญหาหรอกนั่งฟาร์มกันต่อไป arena อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พัน แต้มใช่ไหมแต่พวกที่มันจะไต่ arena ขึ้นแบบ ห้าพัน หกพัน แต้มอ่ะแล้วมันมาเจอ bug อ่ะมันจะน่ารำคาญมากครับเออหลักๆอันนี้ในมุมมองของ ไอ ดี นี้แล้วกันนะครับก็มาพูดเฉยๆแหละถามว่าเกมน่าเบื่อไหมมันก็ยังสนุกเล่นได้ต่อเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแค่ arena มันมีปัญหานะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกเกมนึงมันจะเปิดแล้วมันไปเปิด global ไงเออมีภาษาไทยคนไทยเล่นได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เผื่อหลายๆคนอาจจะลองเล่นเกมที่คล้ายๆกับ Seven Knights เหมือนกันนะซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้กะเล่นหรอกแต่เริ่มเบื่อๆเกมนี้อีกประมาณสองวันก็เจอกันนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นในมุมมองของผมเองนะครับแล้วก็เป็นสลับในมุมมองของ ไอ ดี สุลต่านที่มันตันแล้วนะครับถ้าผมไปเล่น ไอ ดี สายฟรีผมอาจจะสนุกกับการฟาร์มเหมือนเพื่อนๆก็ได้นะครับนะก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ